สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับทางตำรวจกับทหารส่วนที่กำลังกันไปตรวจสอบหลังจากมีคนแจ้งที่จังหวัดชลบุรีครับว่าเข้าไปตัดหัวปลีที่ป่ากล้วยไปเจอ อาร์ พี จี เป็นตับเลยฮะ โอ้โหอย่างกับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นไปเจอจริงฮะวันนี้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนี่นะครับ โดยคนที่แจ้งชื่อนายไพโรจน์คนสวัสดิ์อายุ สี่สิบสอง ปีครับ เป็นคนที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเข้าไปตัดหัวปลีในป่ากล้วยภายในซอยสุรนรงค์ ยี่สิบ หมู่ สาม ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ตัดไปตัดมาไปเจอเนี่ยฮะ วางไว้เป็นตับเลยตกกระจายฮะ จรวด อาร์ พี จี ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับที่ตำรวจไปพบเนี่ย เป็นระเบิด อาร์ พี จี ยี่สิบเจ็ด ลูก อาร์ พี จี เนี่ยเขาว่ายิงซัดถล่มรถถังกับเฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์หลายลำของสหรัฐถูกทางกลุ่มก่อการร้ายตะวันออกกลางถล่มด้วยจรวดแบบนี้ครับ คำถามคือมันมาได้ยังไงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยฮะ ยังเจอระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก จำนวนห้าลังนะฮะ ไม่ใช่ห้าลูกนะฮะห้าลัง โอ้โห รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบลูก ทั้งหมดซุกอยู่ในป่ากล้วยรกตรงข้ามโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา ทาง ทหารก็บอกครับว่าเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเจ้าของที่ครอบครองเนี่ยกลัวความผิดเพราะว่าคำสั่งคสช.เขาให้ตำรวจทหารไประดมกวาดล้างอาวุธสงคราม คงเอามาทิ้งไว้ตอนกลางคืนน่ะ แล้วดูสภาพร่องรอยแล้วเนี่ย เหมือนกับเพิ่งเอามาวางไม่ใช่วางนานแล้ว เช็คดูหมายเลขกำกับของวัตถุระเบิดเนี่ยครับไม่ใช่ของกองทัพไทยใช้ น่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านคำถามคือมันเข้ามาได้ยังไงมันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะ โอ้เกลื่อนเมืองเลยฮะอันนี้ยังไม่นับรวมไอ้ก่อนหน้านี้ที่จับนะครับ ยังไม่พอนะฮะไม่ที่เดียวนะครับสงขลาก็เหมือนกันครับ ตำรวจไปค้นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หมู่หนึ่ง ตำบลชิงโคอำเภอสิงหานคร การข่าวเช็คมาว่ามีอาวุธสงครามซ่อนอยู่ครับเข้าไปตรวจพบก็เจออาวุธปืน เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนเจ็ดสิบสามนัด เอ็ม สิบหก อาวุธสงครามนะครับเนี่ยในบ้านหลังนี้เจอปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนยี่สิบแปดนัด ระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก ระเบิดขว้างเนี่ยนะครับหนึ่งลูก ตะปูเรือใบจำนวนหนึ่งก็คุมตัวพี่น้องสองคนคือนายอรุณศรีมณีกับนายอดิลกศรีมณีสองคนเนี้ย มาสอบปากคำเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนไปเอามา จะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุวุ่นวายด้วยนี่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ขอนแก่นเองก็ไปค้นเหมือนกันครับ ไปเจออาวุธปืนประเภทต่างๆ ทั้งจังหวัดขอนแก่นที่กวาดล้างมาเนี่ยนะครับเขาแถลงข่าวเมื่อวานรวมกันเนี่ย เจอปืนสี่ร้อยเจ็ดกระบอก โอ้โหเป็นฐานทัพเลยฮะ เครื่องกระสุน หนึ่งพันยี่สิบแปด นัดระเบิดแปดลูกยาบ้า เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าเม็ดรถยนต์สิบคัน พลตำรวจโทเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา เล่าให้ฟังบอกผลการจับกุมเป็นไปตามแผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่สามฝ่ายมีพลเมืองทหารตำรวจ ก็พอใจกับผลงานเพราะว่ามันสามารถจะสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชน สิบสอง จังหวัดภาคอีสานตอนบนได้มากเพราะการตรวจค้นอาวุธสงครามมีปืนดูคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหปืนนี่เป็น ลบได้เลยฮะสี่ร้อยเจ็ดกระบอกฮะ ทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนเถื่อนเป็นคลังแสงย่อยๆอ่ะ เยอะจริงๆฮะ นี่หลังจากที่ยึดอำนาจพอไปตรวจค้นได้เป็นตับฮะ ชัยภูมิก็เหมือนกันนะครับชัยภูมิเนี่ยก็มีพลเมืองดีเขาแจ้งบอกว่าไปเจอตู้เซฟสีเขียวขนาดสูงเมตรห้าสิบกว้างเมตรยี่สิบถูกทิ้งในป่าข้างทางบ้านนามน อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ก็เข้าไปตรวจสอบตู้เซฟเจอกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง ยี่สิบห้านัดกระสุนปืนสิบเอ็ดมมหกสิบสี่นัดกระสุนปืนเก้ามมสามสิบนัดซองปืนหนึ่งซองกระสุนปืนสี่ซอง โทรศัพท์มือถือโนเกียหนึ่งเครื่อง ไอโฟน สามเครื่องเนี่ยครับก็คนร้ายกลัวความผิดก็เอามาทิ้งเอาไว้นะแต่ยังมีอีกเยอะฮะหลังจากนี้ไปคุณผู้ชมคอยดูฮะมีอีกเพียบฮะคือก่อนหน้านี้ที่เป็นสอรสเนี่ยตรวจไม่เจอฮะ เดี๋ยวมีถล่ม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวมีระเบิดพอ เปลี่ยนสภาพใหม่คราวนี้เจอเป็นตับเลยฮะ โอ้โห ไม่รู้มาจากไหนครับอันตรายสำหรับประชาชนจริงเนี่ยนี่เซฟที่เขาไปงัดมาไปเจออาวุธสงครามข้างในเพียบเลยนะครับส่วนเรื่องการทำงานของคสชเนี่ยเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก ก็ประชุมกับกลุ่มงานย่อยเจ็ดกลุ่มที่รับผิดชอบในมิติต่างๆนะครับรายงานระบุนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย บอกให้ฟังในที่ประชุมบอกว่าขณะนี้สถานการณ์ดูแล้วดีขึ้น แต่จะปรองดองมากกว่านี้หรือจะไปทำอะไรก็เป็นเรื่องของสภาปฏิรูปที่ต้องมีต่อไป ต้องอธิบายให้ทุกคนได้ทราบต้องช่วยกันไม่เช่นนั้นก็จะกลับมาเริ่มทะเลาะกันอีกและต้องออกกฎหมายให้เป็นไปตามที่มีการปฏิรูปเพื่อผลักดันต่อไปที่กล่าวมาทั้งหมดคงอยู่ที่ทหารไม่ได้วันนี้เรามีปัญหาเรื่องของการประชาสัมพันธ์จริงๆแหล่งข่าวจากนายทหารระดับสูงเปิดเผยบอกว่าพลเอกประยุทธ์ระบุว่าสถานการณ์ทุกอย่างเริ่มไปเป็นในทางที่ดีขึ้น สิ่งที่หวังและอยากจะเห็นขณะนี้คือไม่อยากให้มีสีเสื้อ ไม่อยากให้ทุกฝ่ายทะเลาะกันแต่เชื่อว่าต้องใช้เวลา ในส่วนของการทำงานที่ได้แบ่งเป็นเจ็ดฝ่ายเน้นการปรับปรุงและการทำงานของส่วนราชการโดยให้ปลัดกระทรวงเป็นคนขับเคลื่อน ทหารจะไม่เข้าไปแทรกแซงนี่ตามรายงานนะครับนอกจากนี้ยังได้กำชับการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป โดยให้กระทรวงมหาดไทยและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกอรมน ช่วยกันขับเคลื่อน ในที่ประชุมพลเอกประยุทธ์ยอมรับทุกอย่างว่าต้องมีขั้นมีตอนในการดำเนินการอย่างเร็วภายในสองสัปดาห์ ซึ่งปัญหามันสะสมมานานเก้าปี แต่สิ่งที่พอใจในขณะนี้คือไม่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นการประชุมครั้งนี้ได้มีการลิงก์สัญญาณภาพไปยังแต่ละกองทัพภาคเพื่อรับทราบนโยบายด้วย เมื่อวานนี้ทีมงานโฆษกพันเอกณัฐวัฒน์ก็บอกที่ประชุมคสช.มุ่งเป้าไปที่งบประมาณปีห้าเจ็ดค้างจ่ายอื้อเลย จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจต้องดันงบออกมาใช้ไม่งั้น จี ดี พี มันไม่เดิน ปัญหามันติดอยู่ที่ข้อกฎหมายเนี่ยนะครับเขาก็เลยบอกเดี๋ยวไปหารือกันก่อนว่าจะดันให้การใช้งบห้าเจ็ดมันทันปีงบประมาณนี้ยังไง สองอาทิตย์เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนเรื่องแท็บเล็ตของกระทรวงศึกษาต้องทบทวนก็ใช้เวลาสองอาทิตย์ว่าจะเดินต่อหรือจะมีตัวเลือกอื่นไปคิดมาเพราะคนก็มองต่างกันนะฮะแท็บเล็ตบางคนก็มองมันได้ผลไปช่วยเด็กในการเรียนรู้เรื่อง ไอ ที ไอ ซี ที บางส่วนก็บอกโอ้โหมันมีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้ไหม ก็ไปคิดเอา ส่วนเรื่องของ เมกะโปรเจกต์สองล้านล้านเนี่ยล่าสุดทางฝั่งคสช.เองก็มองว่าเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะครับแต่เขาแบ่งประเด็นนะฮะ คือสองล้านล้านบาทเนี่ย ไอ้งบที่ไปสร้าง high speed train เนี่ยไอ้รถไฟความเร็วสูงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไปทำไมเนี่ย คนไทยยังยากจนอีกเยอะยังมีเด็กเยาวชนที่ยังมีข้าวกินไม่ครบสามมื้ออีกเพียบเลย มีคนจนเงินเงินรายเดือนแค่ สองพัน กว่าบาทเนี่ย สองล้านคน แต่ดันมีรถไฟความเร็วสูงประเทศที่เขารวยกว่าเรานิวซีแลนด์ ออสเตรเลียหลายประเทศรวยกว่าเราอีกยังไม่ทำเลย แล้วทำไปทำไมทำไปเสร็จแล้วแนวโน้มเจ๊งเห็นเห็นอยู่แล้ว ล่าสุดเนี่ยคสช.ก็มองว่าเรื่องแบบนี้ต้องไปทบทวนนะ ไปดูว่ามันกระทบวินัยการเงินคลังมันจำเป็นไหมไอ้รถไฟความเร็วสูง high speed train เนี่ยไปดูส่วนรถไฟรางคู่คุณผู้ชมคนละอันกันนะฮะไอ้รถไฟรางคู่เนี่ยที่เห็นในภาพเนี่ยกราฟิกเนี่ยอันนี้จำเป็น อันนี้เป็นของต้องทำเลยเพราะมันลดเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง มันควรจะทำมานานแล้วรถไฟรางคู่เนี่ยมันไม่สำเร็จสักทีนึงมันคิดนานเนี่ยตรงนี้เขาบอกเข้าไปคิดเอาไปดูว่าอันไหนจะเริ่มได้ก่อนรถไฟรางคู่เป็นเรื่องจำเป็นที่ไม่ต้องมาทบทวนเลยว่าสร้างหรือไม่สร้างมันต้องสร้างอยู่แล้วนะฮะแต่จะสร้างเส้นไหนก่อนจะลุยตรงไหนยังไงไปดูจะไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อม ต้องทำประชาพิจารณ์ต่างๆแล้วก็มีรายงานว่าคสช.จะเรียกคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการคมนาคม มาพูดคุยเป็นคนที่มีความรู้เพื่อจะได้ศึกษาในด้านต่างๆว่าเอายังไง เนี่ยนะครับตามรายงานก็ระบุมาแบบนี้ ส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการคมนาคมก็พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าคสช.จะเชิญไปที่ปรึกษา อาจารย์ชัชชาติก็บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อมา ตนพยายามจะเลี่ยงการให้สัมภาษณ์โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของรถไฟความเร็วสูง แต่ขอเรียนสั้นๆว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเข้าใจว่าทางกระทรวงคมนาคมก็เดินหน้าศึกษาอยู่เต็มที่
ช่วงวังมะนาวที่จะไป
ซึ่งอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติตนก็จะช่วยตรงไหนยินดีตรงไหนช่วยได้ก็ยินดีเพราะเวลานี้ทุกคนต้องร่วมมือกัน
บุรี ร้อยหรือไม่ก็ดูเว็บไซต์ของกระทรวงคมนาคม
นี่คุณชัชชาติก็บอกแบบนี้เนี่ยนะครับ
ดับเบิลยู
ส่วนเรื่องสภาปฏิรูปเนี่ย
ดอท จี โอ ดอท ที
เมื่อวานพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกก็บอกสำหรับการเตรียมการปฏิรูปในระยะแรก คืออยากให้พรรคการเมืองภาคประชาสังคมนักวิชาการคนที่มีบทบาทในสังคมจะได้มีเวทีในการพูดคุยฟังข้อมูลทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนในระยะที่สองคือตั้งสภาปฏิรูป มีสภาปฏิรูปเสร็จไม่พอต้องมีกฎหมายนะฮะคือปฏิรูปไปแล้วเดี๋ยวไม่มีกฎหมายเอาเอาอะไรรองรับ มันเดินไม่ได้ แนวโน้มก็ต้องเนี่ยมีกฎหมายรองรับเพื่อทำต่อ ส่วนเรื่องโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยเขาบอกคงไม่เอามาใช้ทั้งหมดคงดูความจำเป็นบางส่วนยึดแนวพระราชดำริพระเจ้าอยู่หัวเช่นโครงการแก้มลิงการขุดลอกคูคลอง ให้ทางกรมชลประทานไปดูแลพร้อมกับให้ทหารก็ไปทำเช่นขุดบ่อตามหมู่บ้านเหมือนกับเป็นแก้มลิงอ่ะ สี่พัน แห่งแห่งละสิบล้านทางทหารก็บอกจริงๆแล้วถ้าเกิดทหารเข้าไปทำจริงมันไม่ถึงหรอก ที่ผ่านมาไอ้ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาเรื่องของการเมืองฮะพื้นที่นักการเมืองฐานเสียงนักการเมืองเข้าไปทำตรงไหนยังไงมันเป็นข้อกรหาเยอะว่าอันนี้พื้นที่หัวคะแนนนักการเมืองไปทำอ่ะมีกินกันหรือเปล่ามีงบบานปลายออกมาทหารบอกว่าถ้าถ้าตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่รัฐทหารเข้าไปทำเนี่ยนิดเดียวคุมได้ประหยัดงบด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อนะครับก็เรื่องอะไรไม่โปร่งใสก็จะจะจะทำใหม่อาจจะทบทวนใหม่ อีกกระแสข่าวหนึ่งที่มีออกมาเนี่ยคุณผู้ชมก็คือเรื่องคุณทักษิณเนี่ยนะฮะล่าสุดก็วันนี้เป็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าความเคลื่อนไหวคุณทักษิณเนี่ย ตอนนี้มีรายงานว่าคุณทักษิณมีท่าทีสงบนิ่งกว่าช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากเพิ่งทราบข่าวดีว่าลูกสาวคือคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์หรือน้องเอมบุตรสาวคนกลางกำลังตั้งครรภ์ ได้หนึ่งเดือนก็ไม่อยากจะเคลื่อนไหวอะไรตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าทาง ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยเขาบอกหลังจากแต่งงานสามปีมีความพยายามจะ ทำให้ได้หลาน มีหลานตาแต่ปรากฏว่าไม่ได้สักทีหนึ่งตอนนี้สำเร็จ ก็เลยทำให้คุณทักษิณเหมือนกับอ่อนลงประมาณนี้ตามข่าวนะฮะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สื่อมวลชนจับตาดูอยู่ส่วนเรื่องของกลุ่มที่มาชุมนุมต้านการยึดอำนาจและก็ชูเครื่องหมายสามนิ้วเนี่ย ตามภาพยนตร์ Hunger Game เนี่ยนะครับล่าสุดทางตำรวจก็บอกครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกสมยศ อธิบายครับบอกว่าการมาชุมนุมโดยสงบและชูสามนิ้วผิด สมัยก่อนตอนมีรัฐธรรมนูญไม่ผิดเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าชุมนุมสงบโดยสงบได้แต่ตอนนี้รัฐธรรมนูญไม่มีแล้ว และมีประกาศกฎอัยการศึกมีประกาศของคสช.ฉะนั้นมาชุมนุมแบบนี้ผิด ผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่เจอเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับเนี่ยครับ เมื่อวานเนี่ยทางตำรวจอธิบายงี้ครับบอกว่า นักข่าวถามบอกผู้ชุมนุมต่อต้านยืนชูสัญลักษณ์สามนิ้วมีความผิดไหม พลตำรวจเอกสมยศตอบว่าการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญเดิมที่ถูกพักใช้นั้นบัญญัติว่าการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธไม่เป็นความผิด แต่ขณะนี้ใช้กฎหมายกฎอัยการศึกการชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปถือว่าเป็นความผิดไม่ว่าท่านจะมายืนชูสามนิ้วมาชูนิ้วเฉยๆถือว่าเป็นความผิดผู้ที่มาร่วมชุมนุมไม่ว่าจะมาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาเพราะอุดมการณ์มาเพราะว่าเขาชักชวนกันมาหรือถูกจ้างมาต้องทำความเข้าใจว่าการชุมนุมด้วยรัฐธรรมนูญที่ถูกพักไปกับการชุมนุมโดยใช้กฎอัยการศึกมันคนละเรื่องกันเลย นอกจากนี้มีการประกาศคณะคสช.ฉบับที่ สี่สิบเก้า ระบุว่า ผู้ที่ให้ผู้ชุมนุมใช้สถานที่ไม่ว่าร้านค้าห้างสรรพสินค้าโรงแรมหรือสถานที่ใดๆจะมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนด้วย ม็อบแบบนี้มีลักษณะเรียกกันว่าแฟลตม็อบ คือไม่มีกำลังชัดเจนแน่นอนจะแสดงสัญลักษณ์แค่ประเดี๋ยวประดาวก็เปลี่ยนไปชุมนุมที่อื่นเพราะเจ้าหน้าที่จะมาจับ โดยต้องการสร้างกระแสให้เป็นข่าว ถ้าทำแบบเดิมซ้ำๆกันสามวันสื่อก็ไม่มาแล้วพวกผู้ชุมนุมต้องการให้เป็นข่าวคนมาถ่ายรูปประมาณนี้นะฮะ ม็อบแบบนี้มีทั่วโลกและลำบากในการป้องกันอันนี้ตำรวจอธิบาย มีคนละสองสามคนก็ชูป้ายผมเชื่อว่าการชุมนุมแบบนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปไม่แน่นอน อย่างบางทีก็มาห้างบางทีก็ไปนู่นไปนี่แต่ว่ามันมีเบื้องหลังเพราะว่ามีบางคนไปแจกน้ำแจกขนมกันเท่าที่เช็คดูตอนชุมนุมที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน ที่แสดงสัญลักษณ์มีประมาณยี่สิบคนเอง แต่ปรากฏคนที่มาดูเนี่ย กับคนที่สัญจรกับผู้สื่อข่าวเนี่ยเยอะกว่าผู้ชุมนุมนักข่าวคนถ่ายรูปคนมามุงเจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้ามาเนี่ยเป็นร้อยแต่คนมาชุมนุมแค่ยี่สิบเท่านั้นเองนี่ตำรวจอธิบายก็บอกว่ามันผิดและคสช.ก็ประกาศบอกว่าถ้าเกิดใครทำก็จะเอาจริงนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ